เข้าสู่วันที่ 2 แล้วนะครับสำหรับปฏิบัติการค้นหา 3 คนงานที่ติดอยู่ในอุโมงค์ที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงที่โคราชแล้วพังถล่มลงมานะครับก็คือช่วงอุโมงค์มวกเหล็กและลำตะคองเนี่ยนะครับขณะนี้
ครับ
ยังไม่สามารถช่วยเหลือคนงานทั้ง 3 ออกมาได้นะครับแต่ก่อนหน้านี้ก็มีการพบสัญญาณชีพอยู่นะครับก็ต้องมีการวางแผนปฏิบัติการอย่างรอบคอบนะฮะเพื่อที่จะคุ้มครองความปลอดภัยในระหว่างการช่วยเหลือได้ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นไปดูนะฮะความคืบหน้าล่าสุดในการช่วยเหลือคนงานทั้ง 3 คนนะครับโดย 3 คนนี้เนี่ยเป็นชาวจีน 2 เป็นชาวเมียนมา 1 ติดอยู่ในอุโมงค์รถไฟคลองไผ่นะครับช่วงคลองขนานจิตตำบลจันทึกอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งถือว่าอันนี้เนี่ยเป็นอุโมงค์ที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนระยะที่ 1 ช่วงกรุงเทพนครราชสีมานะครับซึ่งก็เป็นการก่อสร้างอุโมงค์มวกเหล็กและลำตะคองความยาว 3 กิโลเมตรซึ่งจุดเกิดเหตุถล่มเนี่ยอยู่บริเวณสถานีคลองขนานจิตลึกเข้าไปประมาณ 1.5 กิโลเมตรนะฮะซึ่งแผนการช่วยเหลือคนงานทั้ง 3 นะครับซึ่งหลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้นเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ก็พยายามใช้วิธีการสอดท่อเข้าไปนะครับเป็นท่อขนาด 180 มิลลิเมตร 2 ท่อ ท่อแรกเนี่ยสอดท่ออากาศที่ใช้ในการปั๊มออกซิเจนเข้าไปในบริเวณที่คนงานติดอยู่ท่อที่2เนี่ยก็คือเป็นท่อที่สอดเพื่อดูดอากาศออกมาอีกทีหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งได้มีการนำอุปกรณ์ที่ใช้ในการค้นหาผู้สูญหายนะครับซึ่งจะมีทั้งกล้องสแกนวัตถุรวมถึงเครื่องตรวจวัดสัญญาณชีพซึ่งมีรัศมีตรวจจับสัญญาณระยะ 30 เมตรซึ่งจากการประชุมทีมวิศวกรเบื้องต้นพบว่าจุดที่ผู้สูญหายอยู่เนี่ยน่าจะลึกเข้าไปจากจุดที่ดินถล่มประมาณ 45 เมตรซึ่ง ไม่อยู่ในรัศมีของเครื่องตรวจจับสัญญาณชีพล่าสุดทำให้เจ้าหน้าที่ก็เลยพยายามปรับแผนนะฮะด้วยการไปดันเข้าไปอีกนะฮะดันท่อขนาดใหญ่เข้าไปเพื่อจะได้ดูว่าตกลงแล้วเครื่องตรวจวัดสัญญาณชีพเนี่ยเข้าไปได้ถึงแค่ไหนนะครับซึ่งปรากฏว่าหลังจากที่สอดท่ออากาศเข้าไปได้แล้ว ลำดับถัดมาก็คือการสอดท่อช่วยชีวิต ซึ่งความสูงเนี่ยอยู่ที่1เมตร 20 เซนติเมตร
อืม เหมือนให้ตัวรอดออกมาได้
แล้วก็ความยาวคือ6เมตรแบบนี้
ครับ
ลักษณะแบบนี้นะฮะซึ่งคาดว่าเนี่ยต้องใช้สัก8ท่อด้วยกันนะฮะ
อืม
เพื่อให้ไปถึงจุดที่เกิดเหตุและอยู่ลึกเข้าไป 1.5 กิโลอย่างที่ว่าโดยบอกว่าหลังจากสอดเข้าไปแล้วครับก็จะกลายเป็นขั้นตอนการตรวจสอบและหลังจากนั้นว่าตกลงแล้วคนงานทั้ง3ยังมีชีวิตอยู่หรือไม่สุขภาพแข็งแรงเพียงพอที่จะให้ทั้ง3เนี่ยถ้าเกิดมีท่อเข้าไปแล้วใช่ไหมเขาจะสามารถมุดท่อออกมาได้หรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าหากแข็งแรงพอเนี่ยก็จะให้มุดออกมาเองนะฮะโดยหน้าอุโมงค์เนี่ยก็มีรอไว้แล้วฮะทั้งหน่วยกู้ชีพกู้ภัยเตรียมความพร้อมดูแลทั้ง3คนนี่คือแผนการช่วยเหลือนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ร่วมกันดำเนินการตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาซึ่งปรากฏเมื่อวานนี้หลังจากที่เจ้าหน้าที่ดันท่อกว้าง1เมตร20 เซนเข้าไป ปรากฏว่ามันมีปัญหาฮะคือพอเข้าไปได้เพียงแค่ 6 เมตรเนี่ย ต้องดึงท่อออกเพราะดินถล่มเพิ่มนะฮะปรากฏเช้าวันนี้เจ้าหน้าที่จึงดันเข้าไปใหม่ตอนนี้เห็นว่าดันท่อที่มีความยาว 6 เมตรได้ 2 ท่อนแล้วก็คือเข้าไป 12 เมตรได้แล้วแต่ก็ยังไม่ถึงจุดที่คนงานทั้ง 3 อยู่นะครับหลังจากนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องพยายามใช้ความระมัดระวังก็คือตรวจพิกัดให้แน่ชัดใหม่ว่าตอนแรกที่บอกว่าเป็นจุดที่เจอชีพจรเนี่ยอยู่จุดไหนกันแน่เนื่องจากว่าถ้าหากดันเข้าไปโดยไม่รู้พิกัดที่แน่ชัดเนี่ยเดี๋ยวมันจะยิ่งอันตรายกับคนงานทั้ง 3 นะครับซึ่งทางด้านของคุณสุรพงษ์ปิยโชติรักษาการรัฐมนตรีช่วยกระทรวงคมนาคมก็ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าคนงานทั้ง 3 คนนี้นะครับมีชื่อออกมาแล้วนะครับ 1 ก็คือทางคนจีนนะฮะที่ชื่อว่าหูเสียงหมิ่นเป็นเพศชายนะฮะอันนี้เห็นว่าเป็นผู้ควบคุมงาน 2 คือตงชินหลินนะครับเพศชายสัญชาติจีนซึ่งระบุว่าเป็นคนที่ขับรถแบ็คโฮและ 3 เป็นแรงงานเมียนมาไม่ทราบชื่อคนนี้ระบุว่าเป็นคนที่ขับรถบรรทุก ซึ่งคุณสุรพงษ์บอกว่าเป้าหมายหลักคือการช่วยโดยเร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ตนเองในฐานะตัวแทนรัฐบาลและกระทรวงคมนาคมพร้อมเป็นผู้ประสานงานหน่วยต่างๆให้เข้ามาอำนวยความสะดวกได้ในทุกมิตินะฮะ ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับการกู้ภัยเนี่ยลักษณะของการวางแผนเนี่ยก็พยายามจะดันท่อเหล็กขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 1.2 เมตรยาวท่อนละ 6 เมตรเข้าไปได้ละ 2 ท่อน อยู่ระหว่างดำเนินการท่อที่ 3 คือถ้าทำได้ก็จะกลายเป็น 18 เมตรนะตอนนี้เห็นว่ารอเครื่องจักรกลประสิทธิภาพสูงเนี่ยมาช่วยดันเพิ่ม นะครับและรวมถึงการดันท่อขนาดเล็กที่มีอุปกรณ์ตรวจจับตำแหน่งเพื่อพยายามจะช่วยในการค้นหาตำแหน่งคนที่ติดค้างด้วยโดยคาดว่า 5-6 ท่อนเนี่ยภายในคืนนี้แหละ แล้วก็น่าจะไม่เกินพรุ่งนี้เช้าน่าจะทำได้นะครับพยายามจะเพิ่มอากาศในอุโมงค์เข้าไปช่วยเหลือคนที่ติดอยู่ควบคู่ไปกับเครื่องตรวจสัญญาณชีพแล้วก็มีสุนัขเคนายเข้าไปช่วยสมทบด้วยแต่ท่านบอกว่าส่วนที่น่าเป็นห่วงที่สุดตอนนี้ก็คงจะเป็นเรื่องอากาศฮะอากาศภายในอุโมงค์เนี่ยคือมันก็ยังไม่แน่ชัดว่าสามารถดำรงชีพได้อีกกี่ชั่วโมงซึ่งส่วนนี้ทีมช่วยเหลือกำลังดำเนินการอยู่ครับ
ยังเจอสัญญาณชีพอยู่ครับเมื่อ7 โมงเช้านะครับ ที่น่าเป็นห่วงก็คือเรื่องอากาศนะครับแต่ก็มีการอัดอากาศเข้าไปนะครับ คงมีการอัดอากาศเพิ่มเข้าไปเพื่อเติมเข้าไปข้างในนะครับ ก็อย่างที่ทราบนะครับมีอยู่3ท่านที่ติดอยู่ข้างในนะครับก็ยังมีสัญญาณชีพนะครับ ให้ดึงค่าอากาศออกมาวัดหน่อยว่าสภาพเนี่ยสามารถดำรงชีพได้อีกกี่ชั่วโมงครับเดี๋ยวกำลังทำ
อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่เอามาสนับสนุนตอนนี้ถือว่ามันเพียงพอไหมคะ
ถือว่าเพียงพอหมดทุกอย่างครับอยู่ที่ขั้นตอนการตัดสินใจใช้ แต่อันนี้ต้องให้ engineer ครับเวลาทำบางอันมันสั่นสะเทือน นะครับพอมันสั่นสะเทือนอันนี้เรารู้แล้วมันเกิดการถล่มนะครับ เพราะนั้นต้องให้คนที่รับผิดชอบโปรเจกต์จริงๆเขาเป็นคนตัดสินใจครับเราไปก้าวก่ายการสั่งการไม่ได้
<laughs>
ทีนี้มันก็อาจจะมีเรื่องปัจจัยฝนเนี่ยอาจจะตกลงมาอย่างหนักอีกนะฮะตามคำพยากรณ์นะครับซึ่งท่านก็บอกว่าก็มอบหมายให้การรถไฟเนี่ยพิจารณาเรื่องขุดร่องน้ำข้างๆอุโมงค์ด้วยนะฮะแล้วก็นำผ้าใบมาปกคลุมหลังอุโมงค์คลองไผ่เพื่อที่จะช่วยลดปริมาณน้ำที่อาจจะซึมเข้าสู่ดินเพิ่มนะครับและพอถ้าเกิดฝนตกหนักน้ำมันซึมเข้าไปในดินเพิ่มมันอาจจะเกิดดินถล่มเพิ่มอีกได้นั่นเองนะครับ
ตอนนี้เรื่องสาเหตุก็มองกัน 2-3 ประเด็นนะอย่างแรกก็คือออกแบบอะไรผิดพลาดไหม หรือว่าการดำเนินการของเจ้าหน้าที่ที่ทำงาน มันมีอะไรไม่ทำตามขั้นตอนหรือเปล่า
ครับ
หรือเพราะฝนตกหนัก มันเลยทำให้มันถล่มอะไรลงมาหรือเปล่าคือคาดการณ์กันไปสารพัดตอนนี้ แต่อย่างน้อยภารกิจแรก
ก็ยัง เร่งช่วยเหลือ
ต้องช่วยก่อน ช่วยคนงาน3คนนี้ออกมาก่อน
ครับ
นะครับ